ครับ เอาเลยแม่ ดีแล้ว ใส่
ยังบ่ว่างยังบ่ว่างยังบ่ว่าง
เนี่ย
อะไร
ใส่
ใส่ อ๋อ ไซบีเรียน ไซดักปลา
เขาฝากใส่ไหม
มันอิ่มแต่ว่ามันหิวน่ะ
คือจังมันอยากเนี่ย
อยากกิน
ตำส้มครับ
ทำยังไงล่ะทีนี้น่ะ
อยาก
สี
มื้อแลงคันว่ากลับบ้านมื้อเช้าเนี่ยผมจะไปลวกผักคักๆเบิ่ง
ใส่ตัวไหนเคยเลี้ยงนี่บ่
แม่นจ้ะเป็น เขาแบบ ใส่ เอา เก็บคอบาดปาก
แซ่บอีว่ะ
อืม
ไม่กรอบไหม
แต่ปะ
แซ่บ
ตอนน้อยๆพอพาไปตกจักรจันทร์
งานอีกตัวไม่แซ่บงานไปทอด
แต่ว่า
ของไผนี่
จักรจันทร์ที่เราไปตกมา
ค่อยดีอ่ะ
กินเลยเด้อ
เห็นอยู่
ที่เราไปตกมาแบบ มันไม่แซ่บเลยพอ แต่จักรจันทร์มันหายากนะ
บ้านต้นไม้เลยก่อนดูกันน้องไป ไป บ้านต้นไม้ยังดี
ครับพ่อชิจ๋า
สวัสดีฮะ
พ่อ
มาแม่
ครับ
กินไม่กรอบลูก
เจ้าท่านเช่ากินอยู่ดี
มาแล้วไม่กินเนี่ย
ผมกินสามโตแล้วแม่
กินหมดเลยที่อ่ะ
เจ้าที่นี่เขาอยู่ไสหนอ
จังเร็ว
ฮะ
จังเร็ว
มันหลายโพด
โอ้ย เขาให้นับตูดมัน2 4 6 8
ยังก่อน
เขาให้นับดากมันว่ามันจะมีจากเปียงเนี่ย ดากมีจากเปียงมันจะมีจากเปียง
ไปลอง
ป้อนเด้
กินตายแล้ว
ไปไหน
พี่พ่อ
จะไปไหน
ได้กินเลย
พรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้
ห้ามกัด
กลับบ้านไหม
กลับบ้าน
เออกัดเนี่ย
วันนี้ไม่ขึ้นสิ วันนี้ไม่ขึ้นอ่ะ
เออ
ขึ้นอยู่สามแต่ว่าไปหาแม่ก่อนเลย
จ้า
มันก็หลุดกัน
เล่นสังทองแล้วก็เอาอีแบมนั่นไป
เดี๋ยวมันจัดการดอก จับปาก ฉันรอด ฉันรอด
สังทอง
เขาอยากเล่นสังทอง
งอปงงอปัง
น้ำขึ้นหลัง
ฉันเข้าของผมออกไป
น้ำมันเยอะ
มันเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันสังทองกับงัวปลาน่ะ
โอ้พอจิตตาโคตรเจ๊
โอ้ยเจ๋เลย
บอกคนไม่เห็นลูกกินแต่ว่า
ว่า เออบอกนั้นสิเสกแก่กัด
โอ้ย
เอายี่เลย
ที่ได้ปอกรัดนี่ย้อนว่าอุ๋งอิงเอาแขวกัดนั่นวะ
เออ
กัดปุ๊บเหรอ
ลาขึ้นมือของเวลามันจับก็ได้
เออแม่
มันต้องเอาแขวกัด
พอลูกเล็กหน่อยถ้าลงโคตรโคตรไหลมา
เขาบริสปอยเลย
เดี๋ยวนี้ยามบ่
เออ
คู่กัน
มันเป็นตาสร้างดีเลยแขวสุกสวก
ไอ้เดียว
มีหน่อยคนนั้นบอ
นี่ไปได้กิน
ส่งไม่พอแน่
ช่วงพ่อจะขายหลานแล้ว
ก็ได้ขายกัน
เพราะเรากินหลายมันเสียงแหบเอาเลย
ขายได้ ตาหักก็หรอ
เสียงแหบ ถือได้
ไม่หน่อยแล้วจอบบางคลิปกันตลอดเรื่องกินอย่างแน่แล้ววะ
กินก๋วยเตี๋ยวปะ
กินเดี๋ยว
ย่างไปข้างนอกได้เลย
เอาอะไรจะสู้มาเนี่ยพอดีเลย เอาเลยจ้า
คลิปแรกก่อนอ่ะ บ่ทันแล้วอยู่คลิปแรก
นี่ย่างไป
ท่านอยากจังได้ปล่อยก้อนข่อยบุญคนอย่างว่าปากปีนเทขนาดไทยที่หลังข่อยไหม
โอ้ยเนาะ
ยอดเลยนี่แหละช่องการชัยลำเพลิน Official วันนี้สั่งเสียอีก5,000ตัวอยู่พี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
เขาเป็นคนติดตามหลายๆครับพี่น้องครับช่องการชัยลำเพลิน Official หลายคนเบิ่งซื้อหลายคนบ่ได้กดติดตามเด้
ครบ 400,000นี่สร้างอีก1,000โต
นะ
500,000สร้างอีก1,000โต
ครับ
หลาได้ใจน้ำอยู่ได้ล่ะ
เออ
นี่
เขาบอกเขาได้
ของก็บ่ได้เนาะ
เอาจับพูดอ่ะ
บ่ให้
จะใส่ถอมันขั้น กูจะใส่แล้วมันสิขั้น
ซุปเขาบ่ได้ดอกสังเกตรถ
เนาะ
แม่นอยู่
เพิ่นบ่ให้อุ้งอิงได้
ว้าย
เอ
แล้ว
อ เอาพออาทิตย์ตาบ่ได้ที่สุด
โอ้ยข่อยนอกสายตาตลอดนะเจ้า
เดี๋ยวเจ้า
ข่อยบ่เคยขนาดเสื้อยืดธรรมดากันใช้ข่อยยังบ่ได้
เรือ
เสียมันบ่ได้มีราคาแพงอหย่างหรอกแต่
ยายอยู่ว่าหลานไปดำมาให้
เจ้าใส่เบอร์ไหน
ว่าเสียมีมูลค่าทางจิตใจเด้
เจ้าใส่เบอร์ไหน
เสียซื้อการใช้ผู้ใดเบิ่งมันนั่งใส่ทั้งหลังผู้ใด
เบอร์หยังก็ได้ก็ใส่บ่ได้
จำรุ่นแรก
ผู้ใด
ผู้น่ะ
ได้บ่
เบอร์ L เนาะเบอร์
แม่
L เนาะ
ผู้ใดมาเป่าแสกแทนอาจารย์
เออ เป็นรูปย้ายน่ะ
เอามาให้จัก 3ตัวเดี๋ยวมั้ย
เดียว น่า รักน่ารักเด้
แล้วไปยัง
XL เอามาให้จัก3ตัวเดี๋ยวโอเคบอ
ผู้ใดมาเป่าแสกแทนอาจารย์เนี่ยนะเรียม
แล้วไปยัง
คือจังหวะอาจารย์เรียมแล้ว
มีอยู่ในรถจะไปไว้กรุงเทพแต่ว่าจะเอามาให้
แล้วไปยัง แล้วไปยังอาจารย์เรียนแล้วไปยัง
เดี๋ยวเอามาให้3 ตัว
ไปบวชว่าแม่นบ่
ไปบวช
เพราะว่าได้เฮ็ดบุญนำเราอยู่
แล้วที่ได้ซอยบุญเราอยู่ แล้วก็ทางเสียอยู่บ้านต้องไปบวช
เอาแล้วคือบอว่าจากไหนใน
บ่รู้แม่บ่รู้ คือบ่บอก
เออ
ไม่ใช่ปวง
คือบ่เรา
ว่าฉุกละหุกก็เลยว่าได้บอก
อันนี้ฮู้ย้อน
บ่ถ้าบอกมาเฮ็ดได้
ฮู้บ่ฮู้ย้อนยายปวง
ไปบวชอยู่ไปเฮ็ดบุญนำเด้
แม่น
แล้วบ่บอก
แล้วบ่บวช
เราเฮ็ดบุญเราเฮ็ดบุญแม่เราเราก็บวชเลย
ไปเห็นมือ แล้วโพดโกนหัวเหรอไปเอา
นั่นล่ะ
ไปฮู้ย้อน
บวชน่ะ
อิหยังก็ไปซีนี่
ยายปวง
มื้อนี้ก็เฮ็ดบุญกับน้องออเรนลูกซ้ายป่าช่วยเจลีมื้อนี้เพิ่นบวช
เอาบวช
ไปฮู้ย้อน
แม่น
ยายปวง
ก็เลย
เออ
โอนพันผู้จัดการมาเดียวไปแล้วล่ะ
พอแล้วบ่
เออเขาไปเห็นผู้จัดการมาเดียวหมู่บ้านนี่
ทำบุญออนไลน์ เราไปธุระ
นี่เป็นผักกระดานเลยเด็ก
เราลา2 วัน
ไปกับพี่บี้เหรอคะ
บ่
ผู้ใดเห็นบอกว่าไปพี่มาเดียวอ่ะ
บอ
แม่นบ่บ่
บ่เราไปร้านส้มตำแล้ว
เราไปร้านส้มตำอยู่อุดร
กูรอเรือขอนแก่น
อ๋อเปิดร้านส้มตำอุดรจ้ะ
อุดร
อยู่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลอุดร
อยู่ฟู้ดคอร์ทข้างล่างนะพ่อ
มาเดียวตำเสด็จ
เราโพสต์อยู่
ตำยังก็ตำเสด็จติฮะ
ข้าเขียว อันบอก
จำเสด็จจ้ะ
เราเวลาไม่ยัง
ครับไปหน้าเฟซเนี่ยอีหน่อยเสือสีเขียวมันเป็นผู้ใดอ่ะ
บ่ชอบบ่ชอบ
เอามาเอาหลาไปครับ
ไปได้รูปมาแต่ใส่
เขาส่งมาหา FC โพด
ช่วงนี้มีอะไรส่งเวิร์ดเบอร์นะ
เออ
โพดรูปนี่ให้แน่พอการใส่เพิ่นคนกดหลายๆครับ
ไปยังก่อน
เขาส่งมาจากหลายรูปเด้
ส่งเวิร์ดเบอร์ก็ยังกินพอลูกแห้งขึ้นยังบ่ได้พอกัน
ไป
อ๋อโพสต์กูมืดแล้วเนาะ มือละเป็นพันเหรียญพุ่นเนาะบ่โพสต์ยังไงอยู่
ป๊าด
ปากเป็นหีเหม็นไหนแม่เนาะ มือละพันเหรียญพอน่ะ พันกีบว่าอยู่
ทำยังไงให้ได้เยอะ
ไม่รู้
เราเฮ็ดของเราได้พี่นนท์ยังบ่ได้เลยๆของหนูหมด
ของบอดกระบอกผ่านเด้
ของบอสก็บ่ผ่าน
แล้ว ของหนูหมดแล้วมันเชิญ
เขาคอยรอบ
เดี๋ยวแต่ว่ามันได้เดือนเดียว
เจบี เขาคอยรอบเดือนหน้ามารอแล้ว
มันร้อนนี่
แต่ว่ายังบ่ทันได้อยู่
ร้อนจริงเลย
ไม่
อ๋อมันยังไม่ตัดยอดไง
ยังไม่ตัดอีก4 วันอีก5 วันมันจึงจะตัด
เอาเราข้างหลาล่ะ
เอาเจ้าคือโพดแล้วลูก
ของหลา ของหลาอายุบ่ทันฮอด องค์หญิงอายุยังไม่ถึง
มันเกี่ยว
TikTok ก็เบิกบ่ได้ติ
สร้างรายได้ยังไม่ได้
อุ้ง 71แล้วนะ
17
โอ้17
เดี๋ยวเดี๋ยวใน55คนนั้นมันเนี่ยห้ามเนี่ย
อีกเดือนหนึงคุณจะถึงเฮ็ดได้
บอก
ฮะ
ครบ18 ปีติ
TikTok กับ เดือนหนึงคุณบ่ได้
5580
มันสร้างรายได้ได้แต่ว่ายังถอนไม่ได้เฉยๆของน้องน่ะ
บ่สวม
ตามอายุ
หนีไหมหนีไหมมาแต่ใส่เมื่อกี้นี้
ก็ไปถอนเที่ยวเดียวตอน60 ปีได้ลูก
มาใส่เมื่อกี้นี้
โอ
มันก็
้
มาแต่ใส่เมื่อกี้นี้
ได้เงินหลายแสนอยู่ดิ
ชูหอดบ่ล่ะ
น่าจะเป็นล้าน
ย่างไปกลับ
บ่
อยู่
ไปกลับไปขึ้นแล้ว
TikTok มันเป็น
TikTok มันปิดมันเศร้าให้ถอนแล้ว
ขึ้นไปกลับมาเว้าใหม่
เห็นบ่ซีดีก็ยังเป็นเจ๋งไปแล้วเนาะ
เลิศปะ
ซีดียังก็เจ๋ง
ไม่เลิศหรอ
เขาเรียนแอปไม่แล้วปะเนี่ยที่
เขาเอฟใหม่น่ะ แอปแบบย่างเขาโทรศัพท์เลยแหม ย่าง
ย้ำที่ไปหากันที่กันหมุนเข้าไปในโทรศัพท์แล้วก็ไปโผล่อีกเครื่องนึง
เออย่างกับโทรศัพท์เลย แม่น
โอ้ยพอเอาหัวพอหมุนเขาซะก่อนหมุนเขาหัวไปได้
มันอาจจะเป็นแบบประตูมิติโดเรมอนเลยอย่างนี้บอก
นอน
เออ
ก็จิหมุนเข้าไปกี่เมตร
บ่เนี่ยดิ
บังกันคักโพด
มาแล้วข่อยกำลังคิดหนังจีนเรื่องนี้ นี่หยัง
บอตอนแรกก็สิเบ้ากันจังซี่เนาะ
คนอัจฉริยะ
ผู้ใด
สูนร้ายก็สิเอาหน้าซุบเข้าไป
เอาก็สุดยอดแล้วเนาะ คนสิถือเลขเนาะ
ช่วงนี้กำลังติดหนังจีนเรื่องนี้แหละ
บ่มีคนกินได้เลย
ออกหยังงวดนี้เอาหยังงวดนี้จะซื้อหยัง
ที่หลุดเข้าไปในดงผู้หญิงทั้งหมด
อันนี้นี่เรื่องข่อยซื้อ30กับ36
เออ
แค่นั้น
แต่ว่ามีสาม
ก็30กับ36แค่นั้น
แต่ว่ามีสาม
บ่มีสอง
จำงวดข่อยถือเลขได้บ่ที่
งวด
เออ
งวดข่อยถือโตดถือหยังน่ะ
เออ เออเออ
ฝันคือเก่าอีกแล้วคือเก่าเลยบัดเนี่ย
หันมาตั้งพี่ดอก
มันมีร้านส้มตำที่อร่อย
สิบอกคนบ่ซั่นดิ
บอกกันเนาะ
นั่งบ่มีหัว
มันก็แล้วแต่ดวงคือกันเด้
เมียน ฝันเลยฝันว่าแบบคืองวดนั้นเลยมีคนไปนอนอยู่รีสอร์ทแล้วมีคนมาบอกแล้วบอกให้ซื้อเลยซื้อเท่าใดก็ซื้อ แต่ว่างวดนั้นข่อยซื้อแค่จักบาทถึงจักบาทปี500เนาะ
500ยายก็เบิ่งอยู่
ถึงโต๊ด 500ได้เงิน5-6หมื่น
เลิก ได้เงินบอก
เมียนเอาเบิดที่เขา
เดือนนี้เด้ บ่แต่ว่าลาแต่ว่าความฝันลาฝันมื้อนั้น
นั่งนั่งมาทางนี้ก่อน
เจ้านี่ลาฝันว่าพ่อศักดิ์ชัยนี่มาหาลาอยู่หลังเวที
เออ พ่อศักดิ์ชัยอายุเท่าไหร่คอมเมนต์ใต้คลิปด่วนศักดิ์ชัยลำเพลิน
เอ้ยพ่อจากใจคือ พ่อศักดิ์ชัยอาใหญ่แท้
สิบอกต่ออีกอยู่
เออ
นี่ดีใจแท้เนาะพ่อ
อ้าวซ้ำนั่นน่ะ
ลาฝันซ้ำนานเพราะว่าลากำลังสิขึ้นเวทีแล้วลาก็เลยตื่นเลย
ศักดิ์ชัยแม่
ว่าพ่อศักดิ์ชัยมาหา
คิดฮอดพ่อติลูก
เบ ยพ่อศักดิ์ชัยเนี่ย
พ่อศักดิ์ชัย
เอ้ยคิดฮอดพ่อ
ซักไส้ไผ
พ่อศักดิ์ชัยลำเพลินคอมเมนต์ใต้คลิปด่วนนะครับถ้าเจอคลิปนี้แล้วอายุพ่อ
เด้เนี่ย
ใคร
ศักดิ์ชัยเท่าไหร่
เอาของเจ้าบัดเนี่ยเอา
บิดาใช่ไหม
ข่อยฝันเลยไปบอกให้ซื้อ801
คอยก็ฝัน ถ้าคอยก็จัดไปแล้ว
บ่รู้
ดีซื้อไว้อันนี้คือ บ้านได้บอกผู้ใดจักเจียแล้วก็
บ่
มื้อนั้นพี่อุ๋งอิงบอกเด้
รู้จักอยู่รู้จักหน้าอยู่แต่ว่า
เออ
ลาบ่ได้บอก
โอ้บ่แม่นห้องคือกันเลย
พอแล้วสิจมเงินให้ลาบ่ขอบคุณค่ะ
บอกก็ซื้อแต่เลขแนวเดียวนี่แม่นี่แม่
ขอบคุณค่ะ
โอ้801
801 018 810เนี่ย
แต่ว่า18สวยเด้
ฝันอีหลีฝันอีหลีหรอฝันแบบมื้อนั้นพร้อม
เลย 91
ผู้ใหญ่มาเป่าอันนี้
พอ แหลม
ผู้ใด
สงสัยหลาย
มีนักดนตรีมาแทน
บอกว่า 92 9
ถึงแทนพ่อหวังพ่อหวังลา
มา 91มา 91
พ่อ
พ่อหวังบ่สบาย
พ่อกับป่วยเอ้าเสียรุ่น 801
เอ้า ฟ้า 11